สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับผม TonWazza Channel ครับผมวันนี้เราจะมาต่อกันครับ เราใกล้จะจบฤดูกาลแล้วล่ะครับผมโค้งสุดท้ายละ ตอนนี้นะครับ เราก็เหลืออีก2ถ้วยนะครับผมก็คือแชมเปี้ยนลีกกับพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็เหลืออีกประมาณ10นัดได้มั้งประมาณ10นัด ไม่รวมถ้าผ่านเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ใกล้จะจบฤดูกาลละนะครับพรีเมียร์ลีกของเราก็ยังอยู่อันดับ1อยู่ตอนนี้มีท่องชิงเอ๊ะมีท่องอะไรล่ะมีช่องทิ้งห่างแล้วนะครับนี่มี gap ขึ้นมาละอันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะสามารถที่จะเสมอได้แพ้ได้บ้างนะ ก็ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็สามารถที่จะ ไปได้สูงสุดของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ที่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนัดนี้นะครับเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเราเล่นในบ้านนะครับสถิติในบ้านเราไม่ยอมใครอยู่แล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร โดนเข้าไปแล้วครับมูเซต โอ้โห มันโดนแบบงงๆวะนะ นี่ครับ เด็กโยนมานอวูดครับนี่ครับตักข้ามมาโหจับอย่างดี โอ้โหยิงไปง่ายๆอ้าวจุดโทษครับผม เรียบร้อยครับผมโทษ มักเซียนยังไง วิ่งเข้าไปซัดเรียบร้อยผม1-1จากอองโตนี่มักเซียน โอ้โหยิงกันมางงๆครับผม เมสันกรีนวูด ครับจังหวะนี้แรดฟอร์ดมาแล้วโยนตักข้ามมาครับแล้วก็จับมาเลยเมสันกรีนวูดเลี้ยงจี้เข้าไปแล้วก็ยิงแบบงงๆเข้าไปเลยผู้รักษาประตูไม่สามารถทำอะไรได้ อ้าว จะโดนใบอะไรไหม ใบแดงเลยครับผม จบเกมผมชนะไป2-1นะครับผมโอกาสเป็นของเราเยอะแยะมากมายครับแต่มันไม่สามารถเปลี่ยนมาเป็นประตูได้นะครับผม ก็ ชนะไปครับเก็บ3แต้มเต็มตอนนี้ก็เหลืออีก6นัดนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีก นัดนี้นะครับมีออกมาเยือนแอตเลติโกมาดริดนะครับผมก็เป็นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมรอบแรก น่าจะเป็นรอบ8ละรอบแรกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะผ่านไปได้หรือไม่นะครับผม เรียบร้อยผม1-0จากมาคัสแรดฟอร์ด โอ้โห เปิดแล้วมงได้สวย นี่ครับโยนออกมาขวาบูโน่ ฟร์นันเดสนี่ครับเป็นไม่ กรีนวูดมันสุดจริงนี่ครับมงโอ้โหมงสวนกลับไป เรียบร้อยผม2-0จากอองโตนี่มาร์เซียน เป็นการไหลให้ของแรชฟอร์ดนะครับผม นี่ครับลอตาโรมาร์ติเนสมาบล็อกบาร์ครับหาช่องนะครับผม ไหลมาแรชฟอร์ดแล้วแรชฟอร์ดนี่ครับโอ้โหสวยจัดเรียบร้อยเลย เอา หลุดครับผมมาเลลอส โอ้โหไหลโอ้โหยิงอย่างสวยครับ โอ้ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อว่าอะไรนะครับผม วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา ไหลเข้ากลางแล้วก็ซัดด้วยขวาโอ้โห DKR นี่เสียหลักละ เอาเรียบร้อยผมปอป็อกบาผมมงเข้าไป โอ้โห นี่ครับเป็นการเปิดของบูโน่ ฟอร์นันเดสเปิดเข้ามาแล้วป็อกบามงเต็มข้อเลยครับผมมงเต็มหัวเลย อุ้ยเอาเข้าโกตัวเอง นี่ครับจังหวะนี้โอ้โหมันอีลูคุกิครับ โกเก้ครับโอ้จิ้มเข้ามาโมราต้ายิงแล้วมันไปโดนโปปอฟเข้าไป เรียบร้อยผมบูโน่ ฟอร์นันเดสจัดลูกที่4ให้ครับในช่วงท้ายเกม นี่ครับจังหวะนี้โยนเข้ามาแล้วมันมงครับ เด็กซิดครับยิงไปติดแล้วก็บูโน่ ฟอร์นันเดสจิ้มปั๊บหลบมาซองแล้วก็ยิงเข้าไป 4-2 จบเกมผมชนะไป2-4ครับผมเราก็เก็บ ลูกได้เสียที่มันดีกว่านะครับผมในรอบแรกมานะครับก็ถือว่าเรามาเยือนเขาแล้วเรายิงไป4ลูกนี่ก็ถือว่าเด็ดอยู่ทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นในบ้านเนี่ยแค่เสมอเราก็ผ่านเข้ารอบแล้วแหละนะครับ นัดนี้นะครับเจอกับเวสต์แฮมครับมาออกมาเยือนนะครับผมก็เป็นถ้วยพรีเมียร์ลีกนะครับผมอันนี้เป็นนัดที่33นะครับผมถ้าเราเก็บนัดนี้ได้นี่ก็ใกล้ละเราใกล้จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการละ เอา วิ่งอะไรวะนะ งงเลยครับผมวิ่งอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ดูครับ แอนเดอร์สันจ่ายสวยจัดแม่ผมงงว่ามันวิ่งไม่ทันได้ไงวะนะแม็กควายแน่เลย เรียบร้อยผม1-1จากอองโตนี่มาร์เซียน โอ้โหเป็นการตีเสมออย่างรวดเร็ว แรดฟอร์ดเปิดเข้ามาครับเอเยอร์มงแล้วนี่ครับเสร็จเข้าไปมาร์เซีย เรียบร้อยผมแฮร์รี่แม็กควายมงเข้าไปเป็นประตูที่5ของเขาในฤดูกาลนี้ เด็กซิดกับเปิดนี่ครับมงโอ้โห เปิดเข้ามาเรียบร้อยผมแฮร์รี่แม็กควายอีกแล้ว ประตูที่6ของเขาในฤดูกาลนี้ โอ้โหนะครับเอ็กซิสเปิดเข้ามามงโอ้แล้วมันเป็นช่องว่างพอดี เรียบร้อยผมอังโตนี่มักซิยาน ซัดเข้าไปเป็นประตูที่25ในฤดูกาลนี้ มันจังหวะมั่วๆอยู่คุกคิกครับผมนี่วิลเลียม ยิงครับมันยัดมั่วนะดูมันเด้งไปเด้งมาแล้วก็เสร็จเข้าไปเลย จบเกมผมชนะไป1-4นะผมก็ ถือว่าเป็นเกมที่ ยากเหมือนกันนะเพราะว่าจังหวะที่ได้ประตูเนี่ยมันก็เป็นลูกมั่วๆหรือฟรีคิกกันนะ ก็แต่ว่าเราก็เก็บ3แต้มได้ตามที่เราคาดหวังไว้ครับ นัดนี้นะครับเจอกับแอตเลติโกมาดริดครับใน นัดที่2นะครับผมก็นัดแรกเราชนะมา4-2นะครับในบ้านเขาอันนี้เขามาเยือนเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าผลการแข่งขันมันจะเป็นใจกับเราหรือเปล่าแค่เสมอก็ผ่านเข้ารอบแล้วครับ เรียบร้อยผม 1-0 หรือเปล่ายังไง อ๋อผู้กรรมการต้องไปดูวากันนะครับ VR โอ้โห ได้ไหม ได้ไหมครับจาน เหมือนจะไม่ได้หรือเปล่าวะไม่ได้ครับผมโอ้โหเซ็งเลย ไม่ได้เหรอเอาตรงนี้ก็ได้ลูกนี้ก็ได้นี่ 1-0 ของจริงครับผมเลาตาโรมาร์ติเนส เนี่ยเป็นลูกจากจังหวะต่อเนื่องอย่างนี้นะครับโปป๊อป คืนมาปอกบาโยนเข้ามาแล้วเรียบร้อยเลย 1-0 ลุดเรียบร้อยผม2-0จากอังโตนี่มาเซียน ประตูที่26ของเขานะครับในฤดูกาลนี้ นี่ครับจังหวะที่สวนกลับนะมาแล้วก็คืนมาให้แรดฟอร์ดเป็นเลาตาโร่แล้วก็ ผ่านมาเองแล้วก็ยิงเข้าไป จบเกมผมชนะไป2-0นะครับผมโดยได้ประตูจากมาร์ติเนสแล้วก็มักซิยานนะครับผม อันนี้เราก็ชัดเจนนะว่าเราคุมอยู่หมัดครับเล่นในบ้านเรานะครับผมผ่านเข้าสู่รอบต่อไป อันนี้เจอกับแมนซิตี้นะครับเล่นในบ้านเราภาษีดีกว่านะครับเป็นแบบ คู่แค้นร่วมเมืองนะวันนี้เราต้องมาดูว่าเราจะ ปราบคู่แค้นร่วมเมืองได้หรือไม่เรียบร้อยผม1-0จากเลาตาโรมาร์ติเนส โอ้โห เป็นจังหวะแบบ ยึกจักจึกจักต่อเข้าไปเรื่อยๆนะครับนี่ ยัดเข้ามา นี่ครับยิงแล้วมันไปกระเด็นโดนมาตาโร่พอดี เรียบร้อยผม 2-0 จากอเล็กซิสซานเชส นี่ครับจังหวะนี้ซานเชสโยนข้ามไปมันเลยมานี่ครับปอกบาไหลให้บูโน่เปิดข้ามมาโอ้โหหลอกง้างรอแล้วซ้ายเรียบร้อย โอ้โห ยิงได้ยังไงวะนะ โอ้สุดจัด ครับกรีนวูดมา ไหลมาบูโน่โยนข้ามแมบีลูเบนดีแอสจับทีนึงก็ยิงสวนเข้าไปเลยครับ จบเกมผมชนะแมนซิตี้ไป3-0นะครับแมนซิตี้โดนใบแดงไปตัวหนึ่งด้วยนะครับคุณโดกันนั่นเอง ก็นัดนี้ก็เราเก็บ3แต้มเต็มนะครับผมก็ ใกล้จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วครับทุกคน นัดนี้นะครับเราเจอกับอาร์เซนอลนะครับผมเล่นในบ้านอาร์เซนอลนะครับโดยเราปรับมาใช้แผน 4-2-3-1 นะครับผมเพราะว่ามีการบาดเจ็บของเลาตาโรมาร์ติเนสครับซึ่งเรา จะเหลือกองหน้าแค่คนเดียวนะครับผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนใช้แผนนี้นะครับในนัดนี้ โอเคมาดูการแข่งขันกัน อ้าวจุดโทษหรือเปล่าอาจารย์ เรียบร้อย มาเซียรับหน้าที่ครับผม เรียบร้อยผม1-0จากอองโตนี่มักเซียนเป็นจุดโทษนะครับผม เรียบร้อยผม2-0จาก ใคร ครับรูเบนดีแอสน่าจะรูเบนดีแอสตรงนี้มันค้างนะ รูเบนดีแอสครับผมจิ้มไปจิ้มมา เรียบร้อยผม3-0จากอองโตนี่มักเซียน เหมือนจะยิงฉลับนะครับผมนี่ครับกูกูเรร่าโยนเข้ามา ซัดอ๋อมันไม่ฉลับมันติดปลายมือกันเองเข้าไป จบเกมผมชนะไป0-3นะครับผมก็ อันนี้ก็ถือว่า เหนือความคาดหมายผมนะผมก็กัดชนะสักลูกหนึ่งอะไรก็พอละอันนี้จัดซะ3เลย นัดนี้นะครับเจอกับลิเวอร์พูลนะครับผมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนะครับผมเป็นนัดแรกนะครับเราออกมาเยือนเขาก่อนนัดนี้นี่เราต้อง เก็บ ผลเสมอหรือว่าลูกได้เสียที่ดีกว่าไปก่อนนะครับเพื่อเล่นในนัดหน้าได้อย่างสบาย นัดนี้ผมก็ขาดเพิ่มอีกเมสันกรีนวูดนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เป็นเลาตาโรมาติเนสทำให้ผมต้องใช้แผนนี้ไปก่อนนะครับ เรียบร้อยครับฟลอเรนติโนของลิเวอร์พูลครับยิงไป1-0ฟลอเรนติโนรุย ครับเนี่ยโอ้โหเป็นจังหวะช้อนหน้าแกงเข้ามา โอ้โหโปปอพลาดครับผมเรียบร้อยเลย จบเกมผมแพ้ไป1-0นะครับผมโอ้โห เกมนี้งานหยาบเลย <laughs> ก็ถือว่าเต็มที่แล้วครับมันงานยากจริงนะเดี๋ยวเรามาดูกันนัดที่2ดีกว่าว่าเราไปเล่นในบ้านเราละเราจะเอาคืนได้ไหมนะยังมีโอกาสครับ นัดนี้นะครับมาด้วยแผนใหม่นะครับผมเป็นแผน 4-3-3 นะครับผมเป็นของคุณ ถ้าผมจำไม่ผิด ชื่ออะไรลาล่าสักอย่าง นะ ชื่อ วิซ่าฟ็อกครับผม เป็นแผน 4-4-3-3 นะครับ Terminator เวอร์ชัน1ซึ่งนัดนี้ผมก็ หวังแค่ผลเสมอครับผมก็เล่นในบ้านด้วยแล้วก็เดี๋ยวมันต้องพักนักเตะด้วยครับเพราะน่าจะเจอลิเวอร์พูลเมื่อกี้นัดก่อนหน้าเนี่ยเรามีปัญหาเพราะว่านักเตะเรามันเหนื่อยแล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องผลการเล่นนะครับผมโอเค มาลุยกัน เรียบร้อยผม1-0จากตวนเซเบ้ นี่ครับ เซอร์จิโอโกเมสเปิดเข้ามาตวนเซเบ้มงเข้าไป1-0เรียบร้อยผม2-0จากคริสโตเฟอร์เอเยอร์ นี่ครับเป็นจังหวะที่โกเมสเปิดเข้ามาครับมงโอ้โหเด็ดดวงจริง เรียบร้อยผม3-0 ลูกมงล้วนๆจากแฮร์รี่แม็กควาย โอ้โห บรูโน่ เฟอร์นันเดสเปิดไม่ครับผมมงเข้าไป ไอ้เยอะมาครับผมจังหวะนี้ หลุดมาได้ โอ้โห ยิง สุดตีน จังหวะนี้ครับโอ้โหเอเยอร์ เล่นเป็นโอ้โหหลุดมาได้ แล้วซัดไม่ยับโอ้ยใส่ข้อจริง เรียบร้อยผมเราสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างเป็นทางการครับหลังจากชนะไป 4-0 นะครับผมโอ้โหนี่ตัวสำรองแล้วเนี่ยลงแล้วนี้ ก็ถือว่าเป็น แชมป์พรีเมียร์ลีกที่ก็ลุ้นช่วงกลางๆนะแล้วก็หลังๆมาแล้วก็ฟอร์มคืนนะผมก็ทำให้คว้าแชมป์ไปได้อย่างสวยงามนะผม นัดนี้เล่นในบ้านนะครับเจอกับลิเวอร์พูลเช่นเคยนะครับผมในเลก2ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่แล้วเราแพ้มา 1-0 นะครับนัดนี้เราต้องเอาคืนให้ได้นะ เรียบร้อยผม1-1 โอ้ยกว่าจะได้ โอ้ยรอตั้งนาน เอเยอร์ครับมาครับวานบิสก้าโยนข้ามไมโครโรนาครับแล้วแตะเบาๆนี่คนละแตะเข้าไป อ้าว จุดโทษป่ะจานวิ่งไปดูครับจานวิ่งไปดูวาก่อน ตึ๊ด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 แต่ ยังไงยังไงอาจารย์ ตึ๊ดตึ๊ดตรีตรีได้จุดโทษครับผม โอ้โหไม่เข้า เย็ดเปรต เรียบร้อยดับฝัน แล้วครับเพื่อนๆ โอ้โหดับฝันเลยลูกนี้ เรียบร้อย จบการแข่งขันครับผมเสมอ 1-1 เรียบร้อยครับตกรอบครับโอ้โหเรียกว่าเสียดายครับ คือเรามีโอกาสเยอะนะครับแต่ว่ามัน ไม่ได้อ่ะ โอ้ยก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็พ่ายแพ้ไปนะครับนัดนี้ ก็ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็จบที่รอบรองชนะเลิศนะครับ น่าเสียดายสุดๆอันนี้เจอบริสตอลซิตี้นะครับผมเป็นนัดที่37ในพรีเมียร์ลีก ก็นัดนี้ก็ rotation นะครับผม นักเตะเหนื่อยนะนัดจากนัดที่เจอลิเวอร์พูล เรียบร้อยผมจากอังเกลโกเมสโอ้โหเป็นลูกแรกในฤดูกาลนี้นะหลังจากได้รับโอกาส เป็นการจ่ายมาของเฟร็ดนะครับผมนี่ครับโยนข้ามมา จับทีนึงแล้วก็ซัดด้วยกว่าเต็มข้อเลย เรียบร้อยผม <laughs> เข้าไปยังไงวะเนี่ย 2-0 ครับผม ตรงนี้ครับจากเจสซี่โอโกเมสโอมงแล้วมันก็ฉอกมือ จบเกมผมชนะไป 0-2 นะครับผมก็เป็นไปตามคาดนะครับเพราะเราเจอทีมอันดับสุดท้ายของตารางเลยทีเดียว นัดนี้เจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลเล่นในบ้านของเรานะครับผม เรียบร้อยผม 1-0 จากสตีเฟน เป็นจังหวะเตะมุมของวัดพร้าวโยนมาแล้วมงมาครับนี่เรียบร้อยเลย เรียบร้อยผมจากอองโตนี่มักซิยาน 1-1 เป็นจังหวะที่แบบ อิลูกุคิกอิลูกุคิกกันนะครับนี่ครับลอตาโร่โยนเข้ามาตัวเซเบ้มงครับไปชนคานแล้วนี่สามเข้าไป เรียบร้อยผมบอลบ็อกบา ยิงแสกเข้าไป เนี่ยโยนมาตัวเซเบ้ไปชงมาให้จับรถยิงสวนเข้าไปเลย อ้าวได้เพิ่มครับผมจากรูเบนดีแอส ไอ้เงี้ยมงเข้าไป เรียบร้อยได้เพิ่มอีก โอ้โหสุดจัด จากมักซิยานนะผม เป็นจังหวะ ของวิลเลียนนะครับที่โยนเข้ามา เด็กซิจับแล้วก็จ่ายมาให้วิลเลียนเอ้ยมักซิยานสไลด์เข้าไป จบการแข่งขันผมชนะไป 4-1 นะผมเป็นการปิดฉากฤดูกาลที่สวยงามนะครับนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีก รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของแมนยูฤดูกาลนี้นะครับเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับจากผลโหวตของขวัญใจมหาชนของทีมนะครับผม 40% นะอันดับ 2 เป็นเลาตาโร มาร์ติเนสนะครับ 26% และอันดับ 3 เป็นปอล ป็อกบา 21% ประตูยอดเยี่ยมนะเป็นเมสันกรีนวูดนะครับผมการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าประจำฤดูกาลเป็นเลาตาโร มาร์ติเนสนะครับราคา 83.6 ล้านปอนด์นะครับผมดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลเป็นเลาตาโร มาร์ติเนสนะครับผม ส่วนอันนี้จะเป็นทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้นะครับ ทางแบ็กซ้ายนี่จะเป็น วิลเลียนนะครับผม กองหลังตรงกลางเป็นมักควายแล้วก็รูเบน ดีแอสแล้วก็อารอนวานวิสกานะครับผม กองกลางก็เป็นบอบบ็อกบาบรูโน่ เฟอร์นันเดสมีโคโรนาแรดฟอร์ดกองหน้าคู่เป็นมักซิยานกับมาร์ติเนสนะครับผม ข้อมูลทางสถิตินะครับดาวซัลโวสูงสุดครับเป็นร่วมนะครับผมมีมักซิยานกับลาตาโร มาร์ติเนสครับที่ทำได้30ประตูคู่หน้าของผมสามารถทำประตูได้ทั้งหมด62ประตูเลยทีเดียว คะแนนเรตติ้งเยอะที่สุดเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ 7.62 ผ่านบอลเป็นประตูมากที่สุดเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับผ่านบอลทั้งสิ้น21ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จมากที่สุดเป็นเดวิด ดีเกอานะครับผม 90% ดาวรางวัล Man of the Match ครับเป็นลอตาโรมาร์ติเนสครับทั้งหมด 8 ครั้ง ได้รับใบเหลืองมากที่สุดเป็นแบรดอนวิลเลียน 16 ใบเหลือง ใบแดงมากที่สุดเป็นปอป็อกบา2ใบแดง สรุปผลงานฤดูกาลนี้นะครับผม ฤดูกาลที่ 2020/2021 นะครับผมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมแพ้นะครับรอบรองชนะเลิศให้กับลิเวอร์พูลนะครับผม แล้วก็ พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพเป็นแชมป์FA คัพนะครับตกรอบ 5มั้งครับตกรอบ 5 ถ้าผมจำไม่ผิดนะรอบ 4 รอบ 5 เนี่ยแหละ แล้วก็คาราบาวคัพก็ตกรอบ 3 นะครับผมแพ้แมนซิตี้อันนี้แพ้บอร์นมัธนะครับ แล้วก็ FA Community Shield แพ้ลิเวอร์พูลนะครับผมสุดยอดแห่งเกมฤดูกาลนะครับที่ชนะลิเวอร์พูล4-2 ในพรีเมียร์ลีกนะครับผมช่วงเวลาที่ยากจะลืมก็คือแพ้ลิเวอร์พูล 4-2 เช่นกันนะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับผม ผู้ชมในสนามเฉลี่ยนะครับ 74,614 คนนะครับก็ถือเป็นอัตราที่ดีครับผม 91% นะครับผม นักเตะที่ใช้ทั้งหมด 28 นะครับผม รางวัลนะครับ English Football Manager of the Year นะครับตกเป็นของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับผม กล่าวคำยินดีกันหน่อย แล้วก็ Player of the Year นะครับของพรีเมียร์ลีกก็เป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสเช่นกันนะครับ ต่อมา Top Goal นะครับผม Top Goal Scorer เป็นของเลาตาโร มาร์ติเนสนะครับผมลงสนาม 34 นัด ทำประตูไป 23 ประตู แอสซิสต์ไป 6 นะครับเรตติ้ง 7.64 ส่วนอันดับ 2 เป็นของมักซิยานนะครับผมทำไป 22 ประตู ผ่านบอล 5 ครั้ง อันดับ 3 เป็นมูเซตนะครับผมทำไป 22 ประตู ผ่านบอล 4 ครั้งนะครับผมแสดงความยินดีกับเลาตาโร มาร์ติเนสนะครับผม Young Player of the Year เป็นเลาตาโร มาร์ติเนสเช่นกันนะครับผม รางวัล Golden Glove นะครับผมเป็นของเดวิด เดกานะครับผมลงสนาม 36 ครั้งจำนวนประตูที่เสีย 20 ประตู clean sheet 19 นัดนะครับผมเรตติ้ง 6.98 นะครับอลิสันเรตติ้ง 6.92 นะครับผมส่วนเกป้าเรตติ้ง 6.92 เช่นกัน แสดงความยินดีกับเดวิด เดเกอาด้วยนะครับผมส่วนผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมก็เป็นเรานั่นเองนะครับผม แล้วก็นี่นะครับเป็น Team of the Year นะครับก็จะมีผู้รักษาประตูเป็นเดวิด เดเกอา มีอารอน วานบิสกา รูเบน ดีแอส มีวานไดมี ดิกมั้งถ้าผมอาจจะอ่านชื่อผิดนะแล้วก็มีเควิน เดบอย มีป็อกบา เฟอร์นันเดส เมสัน กินวูดกองหน้าคู่เป็นลอตาโร มาร์ติเนสและมักซิยะ ก็จบฤดูกาลอย่างเป็นทางการนะครับผมแล้วก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาได้ส่วนถ้วยอื่นเราก็ ผิดหวังหน่อยครับผมผิดหวังหน่อยโดยเฉพาะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะอีกแค่ก้าวเดียวเราก็จะไปรอบชิงละแต่ก็พลาดไปนะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวมันบาดเจ็บในช่วงที่ มันจะ มันเป็นช่วงตัดสินแล้วอะคืออย่างเลาตาโรมาร์ติเนสก็มาเจ็บอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับมันบาดเจ็บเราก็ต้องทำใจครับผมแล้วเราไม่มีตัวที่ดีพอที่จะเปลี่ยนเกมด้วย นะครับ แล้วก็โปรแกรมเตะนะครับเราเล่นมาตั้งแต่นัดนี้ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็ชนะ 2-1 ครับผมแอตเลติโกมาดริดชนะ 4-2 เวสต์แฮมชนะไป 4-1 แอตเลติโกมาดริดชนะไป 2-0 แมนซีชนะไป 3-0 เจอเซนอลชนะไป 3-0 แล้วก็มาแพ้ลิเวอร์พูลนะครับในฟุตบอลลีกนัดแรก 0-1 ชนะวูฟไป 4-0 แล้วก็มาเสมอกับลิเวอร์พูลใน 1-1 ในบ้านเรานะครับ แล้วก็ตกรอบไป แล้วก็มาชนะบริสตอลซิตี้ 2-0 แล้วก็เกมสุดท้ายในพรีเมียร์ลีกชนะไป 4-1 นะครับผมนี่ก็เป็นบทสรุปของฤดูกาลนี้ของเรานะครับผมแผนที่ใช้ทั้งหมดนะครับตอนนี้ก็มีแผนแรกเป็น 4 ตัวนี้นะครับ 4-2-3-1 นะครับผม ในช่องผมมีแจกไว้อยู่ไปดูกันเอานะครับผมอันนี้จะเป็นแผนใหม่ที่เพิ่งเอาเข้ามานะครับเดี๋ยวก็คงจะใช้เรื่อยๆนะครับก็ เป็นแผน 4-3-3 นะครับผม ของคุณลิซ่าฟ็อกนะครับผม แล้วก็แผนที่ 3 จะเป็น 4-2-4 นะครับไดโบรเวอร์ชัน3นะครับเป็นแผนเทพอีกแผนหนึ่งนะครับผม ก็อันนี้เป็นแผนที่ผมใช้ในฤดูกาลนี้ทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวเรามาว่ากันในฤดูกาลหน้าครับผมว่ามันเป็นอย่างไรขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาจนจบฤดูกาลเอาไว้เจอกันคลิปหน้า part หน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ